โอเคต่อ สิบหก ข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่ากราฟแสดงความดันย่อยของออกซิเจนเมื่อวัดในบรรยากาศ และวัดบริเวณต่างๆของร่างกายของชายคนหนึ่งที่เดินทางไปที่ A และ B เป็นแบบไปเช้าเย็นกลับเป็นดังนี้ กำหนดให้ความดันย่อยของออกซิเจนที่ระดับน้ำทะเลเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ข้อใดถูกต้อง เป็นกราฟมาอีกแล้ว โดยกราฟเนี่ยนะลูก แกน x ก็คือที่บริเวณต่างๆ ถูกปะ ก็คืออากาศ ถุงลม artery capillary vein แกน y เป็นความดันย่อยออกซิเจน โอเค มีสถานที่ A กับ B อ่าน choice ปุ๊บ เขาเปรียบเทียบสถานที่ A กับ B ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม อ่ะ มาดู สถานที่ A และ B ชายคนนี้จะมีอัตราการหายใจเท่ากัน ข้อนี้จริงๆอ่ะ คิดว่าไม่ยาก แต่ว่ามันทำให้ยาก คือความรู้มันไม่ค่อยมีอะไรข้อนี้ ออกเป็นแนวความรู้ทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ว่า น้องอาจจะไม่เข้าใจโจทย์ว่าเขาต้องการพูดอะไร โอเค อ่ะ พี่ถามหน่อยสิเธอ ข้อมูลข้อใดถูกต้องมาดูไปทีละช้อยนะ A และ B ชายคนนี้จะมีอัตราการหายใจเท่ากัน เมื่อเดินด้วยความเร็วเท่ากัน เออ อัตราการหายใจเท่ากัน เมื่อความเร็วเท่ากัน แต่ความต่างของ A และ B คืออะไร คือความดันย่อยถูกปะ ความดันย่อยของออกซิเจนถูกปะ สถานที่ A เนี่ยเขาจะมีความดันย่อยของออกซิเจนที่มันสูงกว่า ถูกปะ B จะมีความดันย่อยของออกซิเจนต่ำกว่า พี โอ ทู คือ pressure of oxygen ความดันย่อยออกซิเจน ทีนี้พี่ถามหน่อยสิเธอ สถานที่ A กับ B เนี่ย มันมีความ เอ่อ ความดันย่อยของออกซิเจน พูดง่ายๆก็คือมีออกซิเจนน้อยกับออกซิเจนมาก ที่ A มีออกซิเจนมาก มันควรจะเป็นพื้นที่ยังไงลูก สถานที่ A เนี่ยมันมีออกซิเจนมาก มันควรจะเป็นพื้นที่ยังไง ก็เป็นพื้นที่ปกติที่เราอยู่กัน ถูกปะ อันนี้ก็คือที่ปกติ ทีนี้พี่ถามหน่อยว่า ออกซิเจนต่ำ ออกซิเจนต่ำมันอยู่ที่ไหน เออ สถานที่มีออกซิเจนต่ำมันอยู่ที่ไหน ที่หนูเคยปีนเขาไหม หรือขึ้นไปที่สูงสูง พอขึ้นไปที่สูงสูงมากๆ น้องจะรู้สึก เป็นไง หูอื้อ ถูกปะ แล้วน้องก็จะรู้สึกแบบว่า ออกซิเจนมันน้อย น้องต้องหายใจถี่ขึ้น เพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปในตัวมากขึ้น ทันปะ ทันปะ เออ เพราะฉะนั้นออกซิเจนต่ำๆมันคือที่ที่สูงๆ เช่นภูเขาบนดอยอย่างเงี้ย นะ ออกซิเจนมันจะต่ำนะครับ หรือน้องเคยดูไม่รู้น้องทันไหม เคยดูโฆษณาไหมที่ เขาติดลิฟต์แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งพูดว่า ต้องหมอบตัวอยู่อยู่ที่ต่ำออกซิเจนจะได้เยอะๆ อย่างเงี้ย หมอบตัวต่ำๆออกซิเจนจะอยู่ที่ต่ำอะไรประมาณเนี้ยเคยเคยได้ยินปะ เออ มันจะมีโฆษณาอยู่หลายๆปีอะไม่รู้ทันไหม เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าที่สูงๆออกซิเจนมันจะน้อยนั่นเองเนี่ย อันนี้คือความรู้ทั่วไปที่น้องต้องรู้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ A และ B ชายคนนี้มีอัตราการหายใจเท่ากัน เมื่อเดินด้วยความเร็วเท่ากัน พี่สรุปให้ว่า ออกซิเจนต่ำๆ คือที่สูงๆ คือ B ถูกปะ เพราะฉะนั้นพอออกซิเจนต่ำๆ สิ่งที่เกิดขึ้นของร่างกายคือร่างกายก็ต้องหายใจเป็นไง หายใจถี่ เร็วขึ้น หายใจถี่เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้เอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายมากขึ้น นั่นเอง เพราะฉะนั้น A และ B มีอัตราการหายใจเท่ากัน ผิด แต่ต้อง B สูงกว่า A เพราะว่า B อยู่ที่สูงกว่าต้องหายใจถี่เร็วขึ้น B ควรพกถังออกซิเจน เมื่อเพื่อใช้เมื่อรู้สึกวิงเวียนถูกไหม ก็ถูกเพราะว่า B ออกซิเจนมันน้อย B ร่างกายชายคนนี้จะมีการลำเลียงออกซิเจนในเลือดได้ดีกว่าที่ A จริงไหม B เนี่ยเขามีออกซิเจนน้อยถูกไหม เพราะออกซิเจนน้อยก็ต้องมีการลำเลียงออกซิเจนได้ น้อยกว่า A B ร่างกายชายคนนี้จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณถุงลมปอดได้ดีกว่าที่ A อ้าว ก็ ก็ B มันแก๊สน้อยถูกไหมลูก ออกซิเจนมันน้อยอ่ะ ถูกปะ เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนก็ต้องน้อย B มีโอกาสเกิดการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อน้อยกว่าเมื่อวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันที่ A แกกรดแลคติกคือเรื่องอะไร กรดแลคติกเกิดจาก การหายใจแบบ ระดับเซลล์ที่ไม่มีออกซิเจน หรือออกซิเจนมันไม่พอถูกไหม ตรงไหนออกซิเจนไม่พอ B ถูกปะ เพราะฉะนั้น B ก็ต้องมีการสะสมกรดแลคติก มากกว่า A ถูกไหม เพราะ B เขาออกซิเจนไม่พอ ก็เลยไปใช้ fermentation lactate เมื่อกี้จำได้ปะ ข้อนี้ก็เลยผิด ตอบสองข้อนี้ โอเค ทันนะ คอนเซปต์ข้อนี้คือที่สูงสูงออกซิเจนจะน้อย ทำให้หายใจถี่เร็วขึ้น ทีนี้พี่เพิ่มให้ พอหายใจถี่เร็วขึ้น อุ้ย พอ พอหายใจถี่เร็วขึ้นเกิดอะไรขึ้นลูก เราขับ อันนี้พี่เพิ่มให้นะ หายใจถี่เร็วขึ้นปุ๊บ เราก็จะขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากขึ้น ถูกไหมขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากขึ้น ทีนี้มันมีสมการหนึ่งคือสมการที่ basic มากคือ โปรตอนบวกไบคาร์บอเนตอิออน กลายไปเป็นกรดคาร์บอนิก กรดคาร์บอนิกแตกตัวได้น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้คือสมการการแตกตัวของกรด ซึ่งสมการนี้เขาจะใช้ควบคุม pH ในเลือด เพราะว่าโปรตอนคือกรดใช่ไหม กรดคือ pH มันน้อย ถ้า pH มันน้อย มันเป็นมันเลือดมีความเป็นกรดมาก เลือดไม่ชอบ เราต้องกลับมาสมดุล เราก็จะต้องลดโปรตอน เราก็เลยใช้วิธีในการเปลี่ยนโปรตอนไปเป็นสารอื่น ก็เข้าสมการนี้ เอาโปรตอนไปเปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะขับออกมาทางระบบหายใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากขึ้นในสภาวะที่เลือดเป็นกรดนั่นเอง คือ pH น้อยกว่า เจ็ด ในเลือดเลือด pH จะประมาณ เจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดจุดห้า ถ้า pH น้อยกว่า เจ็ดจุดสาม คือเลือดมีความเป็นกรด ก็เลยต้องขับโปรตอน ขับโปรตอนขับออกทางไหน ขับออกในรูปของในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ทางการหายใจ น้องก็เลยทำให้มีการหายใจถี่เร็วขึ้นได้เช่นเดียวกัน โอเค ทันปะ เพราะฉะนั้นการที่หายใจถี่เร็วขึ้นเนี่ยนะครับ หายใจถี่เร็วขึ้น ก็อาจจะเกิดจากการที่ออกซิเจนมันต่ำ ก็ต้องหายใจถี่เพื่อเอาออกซิเจนเข้ามา หรืออาจเกิดจากการที่เลือดมัน pH มันเป็นมันน้อย เลือดมันเป็นกรด เราก็เลยต้องขับโปรตอนออกในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางการหายใจ ก็เลยต้องหายใจถี่เร็วขึ้นนั่นเอง เพื่อขับคาร์บอนไดออกไซด์หรือโปรตอนความเป็นกรดออก โอเค หายใจถี่เร็วขึ้นเกิดได้หลายอย่าง เช่น ออกซิเจนต่ำ ถ้าออกซิเจนต่ำในเลือดเราเรียกภาวะว่า hypoxia โอเค hypoxia คือออกซิเจนในเลือดต่ำทันนะหายใจถี่เร็วขึ้นอาการอาจเกิดจาก hypoxia ก็ได้ หรือเกิดจากเลือดเป็นกรดก็ได้ เสริมให้ โอเคนะทันนะ ผ่าน